ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมากับช่อง Zisel Beauty และเราก็มาในหมวดประจำของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวคุชชั่นนะ ตัวนี้ก็คือ Black Label Essence Veil Nude Cushion Foundation นะคะ ก็คือตัวเนี้ยถ้าทุกคนรู้จักที่ฮ่องกงมันจะมีร้านเครื่องสำอางชื่อ Zaza ใช่ไหมที่มันดังมาก แต่เราไปได้มาจาก Zaza ที่มาเลเซียนะคะที่กัวลาลัมเปอร์ คือพนักงานบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวขายดีของเขานะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่เราแบบไม่รู้จักมาก่อน แต่ก็แบบขายดีก็ลองหน่อยก็ได้ แล้วก็แบบ คือมันแบบมันแอบแพงนิดนึงด้วยนะ มันแบบน่าจะประมาณพันกว่าบาท1,500อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นก็แบบเวลาไปเที่ยวก็จะแบบซื้อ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 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความที่เขามีสีน้อยนะคะอันนี้คือสีที่เข้มที่สุดคือ 02 natural ตอนนั้นก็แบบเอ๊ะมันขาวไปเวลาแต่ก็ซื้อมาอยู่ดี ถ้าจำไม่ผิดนะคะเขามี refill มาให้นะคะ ก็เลยโอเคอยู่ ถ้าแบบเป็น cushion อย่างเดียวแล้ว1,500ที่เป็นแบบ drugstore เราก็อาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ยแอบแพงนิดนึงบอกว่า made in Japan เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าเหมือนน่าจะเป็นยี่ห้อของฮ่องกงนะคะ มันคือว่าcybercolor.com.hk นะคะอันนี้นะคะ ยี่ห้อ Black Label คือแพ็กเกจก็ดูดีนะคะ หรือ Black Label มันเป็นชื่อแบบชื่อรุ่นนะ แต่ว่าแบบชื่อยี่ห้อคือ Cyber Color เดี๋ยวเรามาลองดูสีกันนะคะ คือคุชชั่นที่ได้ลองมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้ปกติจะเป็นคุชชั่นของเกาหลีนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบตัวแรกที่เป็นแบบบอกว่าผลิตในญี่ปุ่นที่แบบได้ลองอะ่ะ ก็หน้าตาดูโอเคนะคะ ก็แบบก็มาแพ็กเกจคือไม่กองแกงนะ แบบดูมีน้ำหนักอะดูแข็งแรงมาแล้วมันเป็นคุชชั่นเลย แต่ว่าซีลมันน่าจะแอบติดมาตรงนี้นะคะ 02 นะคะ ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดนี้น่าจะขาวไปแน่ๆ แต่ว่าอันนี้ก็คือฉันอยู่บ้านจนซีดแล้วนะคะคืออันนี้undertone เขาแบบดู neutral แล้วมันดูแบบไม่เหลืองมากๆอะวันนี้ใช้primer ตัวเดิมนะคะ Good Molecule อันนี้ไม่พูดเยอะแหละ เพราะว่าใช้บ่อยแล้วในคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลงคุชชั่นกันค่ะ เดี๋ยวทรายจะลงให้ดูก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ อ๋อ พอลงบนหน้าแล้วมันดูเหลืองเนาะ ให้ดูนะคะนี่คือข้างที่ลงแล้วเรียบร้อย ข้างที่ยังไม่ลง มันปกปิดได้โอเคเลยนะ finish ค่อนข้างไปทาง matte นะคะ แต่แบบอันนี้เราลง layer บางๆนิดนึงเรามาลงอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือกันนะคะเหมือนเราลงข้างนี้บางกว่าไปนิดนึงนะ แต่ว่าให้ดูโดยรวมนะคะ มารอยสิวมันอาจจะยังปกปิดได้แบบไม่กริบมากนะคะ อันนี้ layer ที่2นะคะ เราไม่ได้ลง layer ที่2ทางหน้านะคะ ก็คือเราลงช่วงตรงนี้เนาะตรงคางเพราะว่าเรามีรอยสิวนะคะ หน้าแก้มกับข้างจมูกนะคะ ที่แบบมีรอยสิวแล้วมันก็ค่อนข้างแดงนิดนึงนะคะ ที่เราจะใช้คอนซีลเลอร์ของ ColourPop นะคะ อันนี้ Light 16 นะคะ ก็คือ ColourPop เราก็ใช้หมดไปค่อนข้างหลายแท่งแล้วค่ะ matte นะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่ค่อนข้างดี วันนี้เราจะใช้แป้งตัวเดิมที่เราหยิบมาใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ ก็คือ BB Last Sebum Hack นะคะ ไม่ได้ลากลงมาที่คอเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าสีมันค่อนข้างพอดีมากเลยนะคะ ตอนแรกกลัวแบบจะขาวเอาไปมากอะเบอร์แบบเบอร์ 12อะ ก็เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เที่ยงครึ่งแล้ว เอ้ยยังไม่เที่ยงครึ่งกำลังจะเที่ยงครึ่งนะคะ เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เรามีออกไปทำธุระข้างนอกประมาณไม่น่าจะเกิน 2-3 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็เห็นจากแดดแล้วก็น่าจะร้อนพอควรในตอนบ่าย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ finish ที่ได้ตอนนี้ก็คือ matte มากเลย เมื่อกี้มีแอบ touch up ตรงคางไปนะคะเหมือนแบบหน้าไปโดนหรืออะไรไม่รู้แล้วมันหลุดนิดนึงนะคะ แบบเป็นสีแดงหลุดออกมาเลย ก็เลย touch up ตรงนี้ไปนิดนึง แต่ว่านอกนั้นก็แบบไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันอีกทีนึง matte มากเลยนะ ก็ตอนนี้นะคะก็คือเวลาประมาณ สองทุ่มสิบนะ เราก็มีตัว cushion ตัวนี้นะคะ อยู่บนหน้ามาประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าได้นะคะ เราก็จะมาดูกันคือวันนี้ไม่ได้ touch หน้า ทั้งวันเลยนะแบบไม่ได้ touch up ไม่ได้เติมแป้ง แล้วก็วันนี้ออกไปข้างนอกประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะคะ คือส่วนมากก็อยู่ในห้างแหละ แต่มันก็ค่อนข้างร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ตรงปลายจมูกนะคะ มีเรือนไปบ้าง แล้วก็ตรงปีกจมูกก็มีเรือนไปนะคะ ตรงคางจะเห็นว่า มีหลุดไปนะคะ แต่นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นสิว ที่มันแบบเพิ่งแห้งแล้วก็เหมือนแบบเพิ่งตกสะเก็ดไปนะคะ มันเป็นสิวอักเสบเนาะ ก็มันมีความเกาะตรงนี้นิดนึงนะคะ อาจจะแบบเกาะอะไรที่มันแห้งอะไรเงี้ย คือโดยรวมนะใส่รู้สึกว่ามันโอเคนะคะ finish โดยรวมก็คือมันคุมมันได้ดีเลยนะ แล้วก็แบบ ยังไงดี คือแบบไม่ได้ดูแบบหนาหรือแบบโบ๊ะเกินไป แต่ว่าก็มีเรือนระหว่างวันบ้างนะคะ ตรงที่แบบตรงที่หน้ามันหรือว่าตรงนี้ที่เราแบบอาจจะจับหน้าบ่อยๆหรือมันแบบติดไปกับแมสอะไรเงี้ย แต่โดยรวมคือมันทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มากๆเลยนะ ดูเพราะว่าตรงอื่นอะคือแบบยังอยู่ดีอยู่เลยตรงแก้มตรงหน้าผากอะไรเงี้ย แต่ว่า ตรงจมูกกับคางคือมันเป็นโซนที่เราหลุดประจำนะคะ เราก็เลยแบบไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคุชชั่นหรือแบบรองพื้นอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นโซนที่เราหลุดประจำนะ ก็อันนี้นะคะก็ให้ coverage อยู่ที่ประมาณ medium นะคะ แต่ว่าคิดว่ามันก็ build เป็น full ได้นะ ตอนที่เราลง2 layer มันก็ค่อนข้างปกปิดได้ค่อนข้างหมด แล้วก็ finish ค่อนข้าง matte นะคะ แล้วก็คุมมันได้โอเคเลย 8 ชั่วโมงแบบไม่ได้ touch up ก็ยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะแป้งที่เราใช้ด้วย แต่ว่าส่วนตัวโดยรวมก็ว่าโอเคเลยนะคะ คือเขาบอกว่ามันเป็นแบบคุชชั่นที่ขายดีที่สุดในฮ่องกง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะคะ แต่ก็นั่นแหละมันก็หาซื้อในไทยไม่ได้มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไปซื้อมาจาก กัวลาลัมเปอร์นะคะ แต่ว่าที่ ใครเคยมีโอกาสได้ไปฮ่องกงก็ไปบอกกันหน่อยแล้วกันว่ามันแบบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โดยรวมนะคะแบบประมาณ 1,500 แล้วแต่ว่ามี refill มาให้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะคะ มันก็ราคาประมาณแบบอารมณ์แบบ เกือบเกือบ จองเซมมุนอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบเข้าบ้านเราก็ประมาณนั้น โดยส่วนตัวเราก็ถือว่าโอเคนะคะอันนี้คิดว่าแบบน่าจะแบบได้หยิบมาใช้บ่อยเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคุมมันได้โอเคอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ โดยรวมคือแบบค่อนข้างประทับใจกว่าที่คิดนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย